นี่เลยค่ะเพื่อนๆบอนสีของเรานะคะ แตกพุ่มแตกใบออกใบมาได้สวยนะคะ แล้วก็มีลูกน้อยนะคะ แตกมาก็ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ นี่เห็นไหมคะว่าพุ่มสวยๆเลยค่ะ ส่วนต้นนี้นะคะ เราตัดยอดจอมไปนะคะ ตอนนี้นางออกมาแบบว่าเยอะมากเลยนะคะ ต้นอวบๆใหญ่ ๆ เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะ หลังจากที่เราไม่ได้มาดูบอนสีประมาณ1อาทิตย์เต็มๆเลยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะ ช่วงหน้าฝนเนาะเด็กน้อยไม่สบายนะคะ ไปเฝ้าไข้มานะคะ แล้วเรานะคะไม่ได้มาดูบอนสีเลยนะคะ ก็ปล่อยให้ธรรมชาติเลี้ยงดูเขาไปนะคะ ก็วันนี้นะคะก็ได้เข้ามาดูบอนสีของเรานะคะ แล้วก็พอดีด้วยนะคะ ฝนตกนะคะ ก็ได้น้ำฝนไปด้วยนะคะ ก็มีความสดชื่นมากเลยนะคะ เพราะว่าได้น้ำฝนไปนะคะ บอนสีที่เราไม่ค่อยได้เข้ามาดูนะคะ บางส่วนนะคะ มีความเสียหายจากแมลงนะคะ หรือว่าลมต่างๆนะคะ บางทีแบบว่าช่วงฝนนะคะ จะมีลมนะคะ ก็พัดกระถางตกบ้างอะไรบ้างดินพังบ้างนะคะ แต่ว่าดูรวมๆแล้วก็ยังโอเคอยู่นะคะ นี่เห็นไหมคะว่า ยังมีความสวยอยู่นะคะ นี่นางกิรินีของเราใบใหญ่ๆสีกัดขึ้นมาแบบนี้แล้วนะคะ นี่ปลาบูทองนะคะ อันนี้จะเป็นสมิงพระรามค่ะเพื่อนๆนี่สมิงพระรามก็แตกออกมาค่อนข้างสวยนะคะ ใบใหญ่ดูนะคะ เทียบกับฝ่ามือแล้วนะคะ ก็ยังมีความสวยอยู่นะคะ แต่ก็จะมีบอนหลายๆตัวนะคะ บางทีแบบว่าเจอน้ำฝนมากไปนะคะ ใบอาจจะมีการเน่าไปบ้างอันนี้นะคะ ถ้าเน่าแบบนี้นะคะเพื่อนๆก็สามารถดึงไปได้เลยหรือถ้าเจอใบเหลืองนะคะ ก็สามารถดึงใบแก่ใบเหลืองออกไปได้เลยนะคะ ก็และอีกอย่างนึงนะคะ การที่เราดึงก้านแบบนี้นะคะ เป็นการช่วยกระตุ้นการแตกหน่อของบอนสีนะคะ จะช่วยให้บอนสีนะคะ แตกหน่อได้ดีด้วยนะคะ เปิดตาของหน่อบอนสีนั่นเองค่ะ นี่สีสดๆเลยค่ะนี่เขียวมาหน่อยเดียวนะคะ นี่ออกแดงเยอะไปนิดนึงนะคะ ชายชนของเรา อันนี้จะเป็น ลูกที่พามาจากชายชนไม่ป้ายนะคะ ลูกออกมาก็ไม่ป้ายเช่นเดียวกันนะคะ นี่ก็คือน่าจะหมดหวังไปแล้วนะคะ ส่วนอันนี้นะคะ ติดร่มไปนิดนึงนะคะ แดงหายนะคะ ป้ายแดงหายไปค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ว่าก็ยังมีแดงปะปลายมาอยู่นะคะ ถ้าอย่างบอนสีชายชนพวกนี้นะคะ ถ้ามีเชื้อป้ายมาแล้วนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องกลัวเลยนะคะ ว่าเขาจะหายไปนะคะ เขามีเชื้ออยู่แล้วเขาก็จะกลับมาป้ายสวยเหมือนเดิมค่ะทุกคน อันนี้จะเป็นแสนคแมนนะคะ แต่ว่าเหมือนจะแผลงไปแล้วนะคะ นี่ไม่ยอมมีสีเขียวเลยค่ะทุกคน นี่นะคะ จากที่เราไม่ได้มาดูประมาณ1อาทิตย์ได้นะคะ ก็ฝากธรรมชาตินะคะ เลี้ยงดูกันไปนะคะ ก็ยังโอเคยังสวยสีสดใบสมบูรณ์อยู่นะคะ ก็อาจจะมีเล็กน้อยนะคะ แต่ก็มีแมลงนะคะ กัดกินใบไปบ้างเล็กน้อยนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ทุกคน วันนี้ได้เข้ามาดูบอนสีเต็มเต็มวันเลยนะคะ วันนี้อยู่กับบอนสีเต็มวันนะคะนี่นะคะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบและรักบอนสีนะคะ ต้องเข้ามาดูบอนเช้าเย็นหรือว่าถ้ามีเวลาว่างนะคะ ก็จะเข้ามาดูมาส่องบอนสีนะคะ แต่หลังจากที่เราไม่ได้เข้ามา1อาทิตย์เต็มๆนะคะ เกิดความคิดถึงมากเลยนะคะ วันนี้นะคะเราก็เลยมาทำการส่องบอนนะคะดูว่าต้นไหนนะคะ มีความเสียหายตรงไหนบ้าง กิ่งก้านไม่เป็นพุ่ม กิ่งก้านเอ็น กิ่งก้านเบี้ยว หรือว่าดินตัวไหนนะคะ ต้องเปลี่ยนนะคะ เราก็จะเช็คดูวันนี้นะคะ แต่ว่าเท่าที่มองแล้วนะคะ ก็ยังโอเคอยู่นะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็พาทุกคนนะคะ มาดูบอนสีหลังจากที่ไม่ได้เข้ามาดูประมาณ1อาทิตย์ได้นะคะ ก็ยังสวยอยู่นะคะ พาเพื่อนๆมาชมกันเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าคลิปนี้นะคะเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนค่ะ